สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปดู Mango Smart Home นะคะ บ้านอัจฉริยะที่สั่งการด้วยเสียงภาษาไทย แน่นอนนะคะ ว่าในยุคนี้สมัยนี้เนี่ยใครๆก็อยากมีบ้านเป็นสมาร์ทโฮมกันทั้งนั้นนะคะ แต่หลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่ามันใช้งานยากไหมหรือว่ามันต้องสั่งการด้วยเสียงภาษาอังกฤษหรือเปล่านะคะ ข่าวดีมากๆเลยค่ะวันนี้นะคะ Mango Smart Home ของเรานะคะ สามารถสั่งการด้วยเสียงภาษาไทยได้แล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกๆท่านนะคะ ไปชมฟังก์ชันต่างๆ ภายในบ้านอัจฉริยะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีระบบหรือว่าฟังก์ชันอะไรบ้างที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้คนในบ้านนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
โอเค Google
โอเค Google ปิดแอร์ห้องทำงาน
รับทราบกำลังปิดแอร์ห้องทำงาน
โอเค Google เปิดทีวี โอเค Google เล่นหนัง Transformer ใน Netflix โอเค Google แสดงวิดีโอ รีวิว Mercedes-Benz ใน YouTube
โอเค Google เปิดม่าน
รับทราบเริ่มใช้งานผ้าม่านห้องนั่งเล่น
โอเค Google เปิดไฟห้องนั่งเล่นเป็นสีแดง โอเค Google เปลี่ยนไฟห้องนั่งเล่นเป็นสีม่วง
นอกเหนือจากการใช้เสียงควบคุมระบบต่างๆ ภายในบ้านอัจฉริยะแล้วเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่า Mango Smart Home ยังมี Home Assistant นะคะหรือที่เรียกกันว่าศูนย์กลางการจัดการบ้านที่ควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหมดภายในบ้านผ่านแท็บเล็ตนั่นเอง และที่สำคัญสำหรับบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ เจ้า Home Assistant เนี่ยสามารถทำให้เราได้พูดคุยกับน้องๆให้หายคิดถึง และยังให้อาหารน้องๆได้อีกด้วยนะคะคุณผู้ชม สะดวกและ smart ขนาดนี้เนี่ยต้องมีระบบดีๆ แบบนี้ติดบ้านไว้แล้วล่ะค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะสำหรับฟังก์ชันต่างๆของ Mango Smart Home นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าระบบบ้านอัจฉริยะเนี่ยทำให้ชีวิตคุณเนี่ยง่ายขึ้น ปลอดภัยขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้นนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจระบบบ้านอัจฉริยะนะคะ สามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจนะคะ Mango Smart Home นะคะบ้านอัจฉริยะที่สั่งการด้วยเสียงภาษาไทย และ Line แอดที่ขึ้นไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ หรือสามารถดูได้ที่ใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้ยังไงต้องลาไปก่อนละค่ะ ขอบคุณค่ะ